รุ่น GL 918 Maldives มีให้เลือกถึง 2 รูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นบานผลัก บานสไลด์ ที่ตอบโจทย์ห้องพักสไตล์พูลวิลล่าที่ต้องการให้บานประตูเป็นกระจกเพื่อความสวยงาม ใช้พลังงานจากถ่านอัลคาไลน์ 3A เพียง 4 ก้อน ใช้งานได้นานถึง 10 เดือน หรือการทาบบัตรเปิดประตูถึง 4,000 ครั้ง สามารถติดตั้งได้กับทุกวัสดุของบานประตู ไม่ว่าจะเป็นบานไม้ บานประกอบ บาน UPVC UHF หรือว่าบานเหล็กค่ะ
ทาง Great Lock มีการรับประกันหลังการขายทั้งโซลูชันยาวนานถึง 2 ปี พร้อมมีทีมฝ่ายบริการหลังการขายเพื่อดูแลคุณ ทางช่องทางฮอตไลน์และ Line Official รวมถึงสิทธิพิเศษสำหรับคุณลูกค้าโครงการ ทางบริษัทได้มีกรุ๊ปไลน์เพื่อคอยประสานงานรับเรื่องตลอดการรับประกัน
และนี่ก็เป็นการอัปเดตรุ่น Hotel Lock ในปี 2025 นี้นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียด และสินค้าอื่นๆ เพิ่มเติมได้ทางฝ่ายขาย หรือ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้ตามช่องทางด้านล่างนี้ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ